สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีคิดสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวัน 17 มกราคม 2568 นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะ6งวดติดครับในงวดที่ 6 ที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ครับคำนวณได้เลข5นะครับผลที่ออกคือ51นะครับ เลข5ตัวนี้ครับมาที่หลัก10นะครับสูตรนี้เดินมา6งวดติดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7ครับที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันนะครับสำหรับท่านสนใจสูตรเด่นล่างนะตัวเดียวที่เป็นสูตรใหม่สูตรนี้มา คำนวณเทียบดูครับ ตัวอย่างที่ได้ในงวดแรกครับจะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินนะคืองวดออก00งวดแรกสูตรนี้ได้เลข0อันนี้จะเป็นสถิติครับ มาที่10หน่วยล่าง นี่คืองวดแรกเนาะที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สถิติงวดที่2ครับได้เลข2ออก32ครับมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่3นะครับได้เลข8ครับออก38 8มาที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่4ครับ งวดที่4ได้เลข1ครับมาที่หลักหน่วยครับถูกเป็น4งวด งวดที่5ครับ ได้เลข1นะครับมาที่หลักหน่วยครับออก21นะครับ งวดที่6ที่ผ่านมาสูตรนี้คำนวณได้เลข5ครับออก51มาที่หลัก10นะครับสูตรนี้เดินมา6งวดติดนะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7นะที่ผมจะมาวางไว้ชมกันนะสำหรับสูตรเด่นล่างนะตัวเดียวสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ถ้าที่สนใจสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับว่าสถิติศูนย์เดินมา6งวดจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับให้ที่สนใจสูตรนี้มาคำนวณเทียบดูครับ ก็จะเริ่ม คำนวณในงวดที่ออก59ครับถ้าจะ59งวดนั้นออก00นะครับท่านที่สนใจสูตรนี้มาคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับนำตำแหน่งหลักแสนบนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่1บวกกันหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่1บวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่3บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก4คงที่ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับ7บวก9เป็น16บวก39 19บวก8 27บวก1 28บวก2เป็น30 3 7 46บวก4เท่ากับ50ครับตัดมาออกไปครับดินตัวเดียวที่ได้ในงวดแรกคือเลข0นะครับดินล่างที่ได้นะครับคือเลข0นะครับผลที่ออกคือ00ครับ มาต่อมาครับสถิติงวดที่2นะครับ งวดที่2 0นี้ครับได้เลข2มาที่หลักหน่วยล่างวันนั้นออก32ครับ ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับนำตำแหน่งหลักแสนบวกหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งครับหลักร้อยครั้งที่1บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวกหนึ่งครั้ง หลัก ร้อยครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งครับหลักสิบครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งบวกที่10หน่วยครั้งที่3นะครับหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งบวกที่4คงที่ครับ4บวก6เป็น10 10บวก8 18บวก5 23บวก6 29บวก1เป็น30 31บวก9เป็น40 48 52นะครับผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่2นะครับ คือเลข2นอนดินตัวเดียวนะเด่นล่างที่ได้นะครับตัวเดียวนอนได้ที่2มาที่หลักหน่วยล่างนะถูกเป็น2งวดครับ งวดต่อมาจะเป็นงวดที่3สถิติในงวดที่3นะครับสูตรนี้คำนวณออกมาได้เลข8ครับงวดที่3ออก38นะครับทีนี้ท่านผู้ชมมาคำนวณ เทียบดูครับ วิธีคิดสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับหลักแสนบวกหลักหน่วยล่าง บริร้อยหน่วยครั้งที่1นะครับบริ110หน่วยครั้งที่2นะครับบริหลัก10หน่วยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งบริ4คงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบนะครับ5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก2 14บวก2เป็น16 16บวก5เป็น21บวก6 27 30 34 38ผลลัพธ์ที่ได้ตัวเดียวคือเลข8ครับ เลขที่ออกคือ38ทำได้เลข8มาที่หลักหน่วยครับออก38ในงวดที่3นะครับ ต่อมาจะงวดที่4นะครับสถิติ งวดที่4ครับสูตรนี้คำนวณออกมาได้เลข1นะครับผลที่ออกคือ61ครับท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับนำหลักแสนบนหลักหน่วยล่างนะครับ100หน่วยครั้งสองนะครับ บวกกัน นะครับแล้วก็บนหลักร้อยหน่วย110หน่วยนะ ครั้ง ที่2นะครับ นะ หลัก10ครั้งที่3บนหลักหน่วยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งบวกด้วย4คงที่ นะครับ1บวก8เป็น9บวก6เป็น15บวก9 24 26 29 37บวก4ได้3 41นะครับตัวเดียวได้ในงวดที่4คือเลข1ครับดินล่างวันนั้นออก6 1เข้าที่หลักหน่วยครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่5ครับสถิติในงวดที่5สูตรนี้ครับคำนวณออกมานะได้เลข1นะครับงวดที่5ออก2 1นะครับท่านผู้ชมมาคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดครับหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหน่วยแรงบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งบนด้วย110หน่วยครั้งที่2 10หน่วยครั้ง บนด้วย10หน่วยครั้งที่3บนด้วยหลักร้อยครั้งที่4นะบวกกัน2ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ6บวก1เป็น7บวก6เป็น13 19 19บวก5 24บวก5 29 29บวก9 38บวก9 47บวก8 55 57บวกด้วย4 61ฉะนั้นตัวเดียวได้คือเลข1งวดที่5ทำได้เลข1นะดินล่างวันนั้นออก2 1เข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็น5งวด4 0ที่เดินมา6งวดติดนะครับงวดที่6ที่ผ่านมาครับได้เลข5นะครับในงวดที่6ที่ผ่านมานะผลที่ออกคือ5 1ครับทีนี้ท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดครับหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับ หน่วยแรงบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่2บนหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่2บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บนหนึ่งครั้งครับ หลักสิบครั้งที่3บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่3บนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งบวกด้วย4คงที่ครั้งนะครับ0บวก1เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก7เป็น10 10บวก4 14บวก2 16 16บวก8 24 5บวก6 31บวก4ได้35นะตัดมาออกไปครับดินตัวเดียวที่ได้ในงวดที่6ที่ผ่านมานะครับนั่นคือเลข5ครับเด่นล่างออก51นะครับ เลข5ตัวนี้มาที่หลัก10ล่างนะถูกเป็น6งวด นะครับสถิติสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้ครับเดินมา6งวดติดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้มาลุ้นครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับเด่นล่างตัวเดียวนะครับ สำหรับวิธีคิดสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะสูตรนี้นะครับนำตำแหน่งแสนบนหนึ่งครั้งครับหน่วยล่างบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่1บนหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่1บนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่2บวกกันหนึ่งครั้งครับหลัก10ครั้งที่2บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวกกันหนึ่งครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกันหนึ่งครั้งครับหลักหน่วยครั้งที่3บวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่ครับ7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก18 18บวก6เป็น24ครับ บวก5 29บวก7 36บวก6 42บวก4 46บวกด้วย4เท่ากับ50ครับ ตัดตัวออกไปครับฉะนั้นตัวเดียวที่ได้คือเลข0นะงวดนี้เด่นล่างนะถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้นะครับ ผลลัพธ์ได้งวดนี้นะครับได้เลข0นั้นเด่น ล่างนะตัวเดียวนะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็นำไปใช้ดูนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับมาดูให้ดูงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ในงวดนี้ครับผลลัพธ์ที่ได้นั่นคือเลข0นะครับเป็นเลขเด่นล่างงวดนี้นะครับถ้าเรา จะยึดตามสูตรนี้เนาะ ตัวเดียวได้คือเลข0นะครับงวดนี้เป็นงวดที่7นะครับซึ่งเลข0นะงวดนี้ครับก็จะมีอยู่ในสูตรทางเลขล่างงวดนี้นะที่ทำได้เด่นที่0 1 2 3งวดที่ผ่านมาเด่นล่างนะครับ ทางเลขล่างเนาะจะเป็นแบบ4ตัวนะครับงวดที่ผ่านมา เลขที่เข้าล่างคือเลข5ครับมาที่หลัก10นะครับงวดใหม่ครับได้0 1 2 3นะครับหลายๆสูตรก็จะมีอยู่ ใน4ตัวนี้เนาะจะมี0มี1มี2มี3นะครับ ก็ถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็นำไปจับคู่ชุดดูกันได้นะครับนี่คือแนวทางเด่นล่างตัวเดียวนะครับ วันนี้มาลงให้ดูเป็นงวดแรก นะครับ ท่านที่สนใจนะสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้นะครับ คลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ